คำแถลงเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่สมัยที่ออกมาใหม่ๆเนี่ย พวกเรามึนกันมากเลย เราไม่ได้คิดเอง สภาวิศวกรไปเอาของต่างชาติมาเพราะเราต้องเข้า เอ เปก Engineer กลางปีหน้าเนี่ยมีโอกาสได้ เอ เปก Engineer เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยพยายามผลักดันทุกท่านให้ขอกันให้มาก จริงๆผลักดันมานานหลายปีแล้ว นะครับ แต่ไม่ค่อยจะขอกันเลย อ่ะมาดูกันนะครับ แบบคำแถลงเนี่ยหมายความว่าเขาต้องการรู้ว่าเรามีความรู้ความสามารถอย่างไร รู้จักวิธีประยุกต์ใช้ไหม นะครับ แบ่งด้วยกันเนี่ยเป็นสี่กรอบ กรอบแรกคือกรอบที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหม ความรู้ ด้านวิศวกรรมเทคโนโลยีเรามีไหม แบ่งเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจและสามารถประยุกต์ใช้หลักการทางวิศวกรรม หรือไม่ อธิบาย หนึ่งจุดสอง มีความรู้ความเข้าใจและสามารถประยุกต์ใช้ไหม ทั้งหมดเนี่ยให้มาเขียนข้างล่างเห็นไหมข้างล่างเนี่ย ทั้งหมด นี่เป็นหนึ่งกรอบ ทั้งหมดมีสี่กรอบ กรอบแรกมีสองข้อย่อยเห็นไหมครับ สองข้อย่อย สมัยนั้นอาจารย์ก็พยายามมาเขียนเป็นตัวอย่างให้ลงใน Website แต่ว่าใน Website ตอนนี้มันก็ใช้ไม่ได้ผลแล้วยังไม่ได้ไปอัปเดตเลย นะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็งานเยอะนะยุ่งทำหลายเรื่องเลยทีนี้พอมาดูตัวนี้ปังปั๊บเนี่ย มาดูด้านขวาเนี่ย สีฟ้าเนี่ย เห็นไหมครับเขาเขียนว่าความรู้ด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยี ท่านได้รวบรวมความรู้วิศวกรรมและอันนี้เนี่ยได้อย่างไร ท่านมีความเข้าใจในวิศวกรรมที่ก้าวหน้าที่ผ่านการประยุกต์อย่างไร ท่านได้ใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญอย่างไร ท่านได้ขยายผลสำเร็จเชิงนวัตกรรมอย่างไร เห็นไหมมันมีสี่ bullet แท้จริงแล้วเขากำลังบอกใบ้เราว่าถ้าตอบไอ้สี่ bullet นี้ได้ก็คือ ตอบไอ้สีเหลืองเนี่ย ตอบคำถามสีฟ้าก็คือบรรยายสีเหลืองนั่นเอง สมัยนั้นเนี่ย โอ้เขียนเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยแม้แต่ตัวอาจารย์เองก็มีความรู้สึกโอ้มันเขียนยากอยู่นะพวกเรา วันหนึ่งก็ไปนึกถึง เอ ไอ ได้ ก็เลยเอาสีฟ้าเนี่ยไปใส่ เอ ไอ และให้มันตอบมันตอบได้ดีมาก ดีกว่าที่เราทำอีกอะนะครับคิดแล้วโอ้ นะครับเฮ้ยมันง่ายดีฮะนะแล้วก็ว่าไปแต่อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้เชื่อว่า เราจะต้องทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อย่าไปเชื่อ เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้ คำแถลงที่หนึ่งนะสองข้อย่อยอ่ะมาดูคำแถลงที่สอง มีกรอบความสามารถ ความสามารถในการประยุกต์ความรู้ความชำนาญในการแก้ไขเรามีไหมเนี่ยกรอบนี้ ข้อสองนะ ทุกท่านดูตามไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหนักใจนะเพราะทุกวันวันนี้มาพูดได้เพราะต้องการให้หลายท่านเนี่ยรู้ว่าทำยังไงและสบายใจได้ ข้อสองเนี่ยมันมีข้อย่อยอยู่ห้าข้อ สองจุดหนึ่ง สามารถกำหนดขอบเขตปัญหาได้ เนี่ย ข้อ สองจุดสอง สามารถออกแบบ และแก้ปัญหาทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนได้ สองจุดสาม สามารถประเมินผลลัพธ์และผลกระทบของงานที่วิศวกรรมที่ซับซ้อนได้ นะครับ สองจุดสี่ ร่วมกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า สองจุดห้า สามารถวินิจฉัยและเลือกการใช้แก้ปัญหา พูดง่ายๆว่าข้อสองเนี่ยมีห้าข้อย่อย เขาก็ให้เราบรรยายสีเหลืองเนี่ยลงในกรอบทั้งหมดว่าเรามียังไงบ้าง แต่วิธีการบรรยายเขาก็ไกด์มาให้แล้ว ทำไงครับ ดูด้านขวาที่อาจารย์กำลังชี้นะ ท่านได้แยกแยะและแจกแจงความสลับซับซ้อนของปัญหาได้อย่างไร เป็นคำถามเห็นไหม ท่านมีความรับผิดชอบการดำเนินงานเพื่อการออกแบบอย่างไร เป็นคำถามอีกแล้ว ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถในการวางแผนอย่างไร ท่านสามารถประกันความรู้ความชำนาญอย่างไร ท่านสามารถประกันความเชี่ยวชาญ คือเรารู้ว่าเป็นคำถามแต่ไม่ใช่เราจะตอบได้ง่ายๆใช่ไหม อย่างไร มีอยู่ห้า bullet เมื่อปีที่แล้ว อาจารย์ก็เอาห้า bullet เนี่ยใส่ เอ ไอ แล้วตอบ ทำเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านดู ก็กลายเป็นหลายท่านก็ ยื่นผลงานกัน บางคนใช้เวลาสามวันยื่นผลงานเสร็จเลยนะ มีอยู่คนหนึ่ง นะครับ ก็ทำได้นะครับ แต่ตอนนี้สอบผ่านหรือยังอาจารย์ไม่รู้ โอเคนะครับ เมื่อกี้นี้ข้อหนึ่งมีสองข้อ ข้อสองมีห้าข้อย่อย เป็นเจ็ดข้อย่อยแล้วเนาะ อ่า นี่กรอบที่สอง มาดูกรอบที่สามบ้าง กรอบที่สาม มีสามข้อย่อย สีเหลืองเห็นไหม มีความเป็นผู้นำด้านวิชาชีพวิศวกรรมการบริหารจัดการและการให้บริการวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง ประพฤติปฏิบัติในกรอบจรรยาบรรณหรือเปล่า สามจุดสอง สามารถบริหารจัดการ งานวิศวกรรมที่ซับซ้อนไหม สามจุดสาม สามารถติดต่อสื่อสารจัดการปฏิบัติวิชาชีพได้อย่างชัดเจน สื่อสารได้ว่างั้นเถอะ สามจุดสี่ รับผิดชอบต่อการตัดสินใจหรือมีส่วนร่วมตัดสินใจในงานวิศวกรรมที่ซับซ้อน เขาให้บรรยายสีเหลืองเนี่ยอีกสี่ข้อย่อย รวมเจ็ดข้อเมื่อกี้กลายเป็นเท่าไหร่ สิบเอ็ด แล้วถูกไหม แต่แน่นอนครับ เขาก็ให้สีฟ้ามา ถามอย่างไรหมดเลย ท่านได้วางแผนอย่างไร ท่านได้บริหารจัดการอย่างไร ท่านได้นำระบบบริหารจัดการอย่างไร ท่านได้ให้ความสามารถในการตัดสินใจอย่างไร ท่านได้ร่วมทำงานในโครงการอะไรเงี้ย อาจจะถามว่าอย่างไรก็เอาห้า bullet เนี่ยมาใส่ เอ ไอ แล้วมันก็บรรยายให้เรา ผิดถูกอยู่ที่เราจะต้องตรวจและเกลาเขาเป็นแค่เลขา เขียนมาให้เรา แต่คนที่ทำได้ถูกต้องคือเรา นี่อาจารย์กำลังย้อนในอดีตให้ฟัง ปัจจุบันคำแถลง มิได้เป็นแบบนี้นะแต่ต้องดูตัวนี้ มันโยงกันอยู่ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเมื่อกี้เจ็ดข้อใช่ไหมเจ็ดข้อย่อยมาบวกอีกสี่เป็นสิบเอ็ดข้อย่อยแล้ว สิบเอ็ดข้อย่อยนี้ นี่สี่บวกเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ด มาดูกรอบที่สี่กรอบสุดท้าย กรอบที่สี่มีความตระหนักในความรับผิดชอบต่อวิชาชีพสังคมสาธารณะและสิ่งแวดล้อมหรือไม่อย่างไรเนี่ยเนี่ย นะครับ มีอยู่ สี่จุดหนึ่ง ตระหนักถึงผลกระทบของงานวิศวกรรมที่สลับซับซ้อน สี่จุดสอง การประกอบวิชาชีพวิศวกรรมในกรอบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และจัดให้มีความปลอดภัยและชีวอนามัยต่อชุมชนสาธารณะ เขาต้องการให้เราบรรยาย เราจะบรรยายเราก็มาดู สีฟ้าท่านได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานความประพฤติปฏิบัติตนได้อย่างไรอ่า ท่านได้บริหารจัดการว่าด้วยความ ว่าด้วยมาตรฐานความปลอดภัยอย่างไร นะครับ ท่านได้ท่านประกันผลงานทางวิศวกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานการปฏิบัติวิชาชีพและข้อกำหนดว่าด้วยสิ่งแวดล้อมอย่างไรถ้าตอบสีฟ้าได้ มันก็คือบรรยายสีเหลือง ตอนนั้น ปีที่แล้วอาจารย์ก็เอาตัวนี้ใส่ เอ ไอ อย่างเหมือนกัน ทั้งสี่กรอบนี้เลย เบ็ดเสร็จแล้วข้อย่อยในสี่กรอบรวมกันเมื่อกี้สิบเอ็ดใช่ไหมมารวม สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง ก็กลายเป็น สิบสาม ข้อย่อย โอเคนะครับ ก็ เราทำหน้าที่บรรยายนะครับตัวนี้เอาละอาจารย์ stop share เพื่อจะไปเปิดหน้าถัดไปเนี่ยเห็นไหม สองข้อย่อยแต่คราวนี้เขาให้ให้อธิบายทีละข้อย่อยแล้วเขาแนะนำให้ด้วยนะดูด้านขวาสิเห็นไหมรายละเอียดและการนำเสนอผลงาน ดูกรอบด้านขวาไว้ เนี่ย โดยเราจะต้องอธิบายอย่างนี้ครับบอกให้อธิบายขอบเขตองค์ความรู้ทางวิศวกรรมและผลงานอธิบายว่าได้มีการประยุกต์ใช้และแถมบอกว่าตัวสีแดงให้ยกตัวอย่างเช่นผู้เสนอเลื่อนระดับได้ประยุกต์ใช้หลักการทางไฟฟ้าเห็นไหมสีแดงในการออกแบบระบบคอม อะไรนะควบคุมมอเตอร์โดยใช้เทคโนโลยีนี่เขายกตัวอย่างแสดงว่าคนเขียนที่เป็นวิศวะไฟฟ้า อาจารย์ก็กลุ้มใจอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายก็เอ๊ะไหนลองเอา เอ ไอ มาดูสิเราเป็นโยธาสมมติหรือเครื่องกลเนี่ย อาจารย์ก็ลอกตัวนี้ทั้งตัวเลยเนี่ยนะ เล่าให้ฟัง ที่อาจารย์กำลังวงอยู่เนี่ย ลอกรวมถึงตัวสีแดงไปด้วยเลย เขาให้อ้างมาตรฐานเนี่ยยกไปเลยไม่เปลี่ยนด้วย แต่ว่าต้องเขียนพร้อมเป็นเดี๋ยวจะอธิบาย พอใส่เข้าไปปึ้ง มันร่างให้เนี่ยมันร่างเป็นโยธาเลยครับแล้วอ้างมาตรฐานของโยธาด้วยเออเอาสิ เขาก็แน่เหมือนกัน นะครับ โอเคนะ ทั้งหมดสิบสามข้อย่อยใช่ไหม ต้องทำตามนี้ทั้งหมดเลย เนี่ย ทีละข้อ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 ไปเลย นะครับไม่มี เอ ไอ เราก็อ่วมเหมือนกันจริงไหม แต่ก็อย่าไปเชื่อมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นเลขาเราเท่านั้น โอเคนะครับนี่ก็เป็นคำแถลงใหม่นี่เป็นเรื่องที่สามที่อาจารย์พูด ไม่นับกฎหมาย กฎหมายพูดเป็นเรื่องแรกและสามแบบฟอร์มแล้วเป็นสี่แล้ว นะครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน Tik tok และใน ไลน์ โอ เอ